ก็ ลองดูแล้วนะครับอืม ผมไม่แน่ใจเรื่องการกินแต่ว่ารู้สึกได้เลยว่าเออเขา เขายืนกินได้แบบแบบนั่งอย่างนั้นอะ แล้วก็ก้มลงมากินได้ส่วน มันสะดวกหรือเปล่านี่ผมว่าไม่รู้จริงๆนะอันนี้พูดตรงๆเลยไม่รู้จริงๆนะครับเราก็คงไม่ได้ไม่เข้าใจแมวแต่ว่า มัน มันยังหกได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับแมวที่กินแล้วก็ คาบออกมาแล้วอาหารมันก็ลงพื้นยังยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับอ่ายังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับแต่ทีนี้ เรา ก็ไม่รู้ว่า มันจะกินหมดได้ง่ายไหมถ้าเทียบกับถ้วยตรงๆแบบตรงๆเลยเนี่ย อันนั้นมันจะมีบางอันที่กินแล้วอาจจะอาหารยังไม่หมดสนิทดีคืออยู่ขอบขอบครับอาจจะกินยากหรือเปล่าหัวเข้าไปกินยากหรือเปล่าแต่พอมันเอียงปุ๊บเนี่ย ก็ต้องรอดูว่าใกล้ๆหมดแล้วเขากินหมดหรือเปล่านะครับแต่เนี่ยเห็นไหมครับกัดลงพื้นมีแบบติดแล้วก็ลงพื้น อันนี้แต่ก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดีคือถ้าความสวยงามผมให้โอเคเลยนะนะครับ แต่ส่วนเรื่องการจัดส่งเนี่ย บางร้านก็ไม่ได้จัดส่งดีเท่าไหร่นะครับของผมเนี่ยถ้วยบุบมานะครับอันนี้บุบจริงๆเลยแหละแล้วเราก็เอาตัวปากกาหมึกดันนะครับอย่าใช้ค้อนเคาะนะครับเพราะว่าถ้าเป็นพวกอุปกรณ์ที่เป็นวัสดุแบบสแตนเลสหรืออลูมิเนียมเนี่ยเราต้องใช้พวกอุปกรณ์ที่เป็นพลาสติกหัวโค้งๆมนๆเนี่ยดันมันออกไม่นั้นแล้วมันจะบุบกว่าเดิมนะครับผมก็ใช้วิธีการนั้นดันดันเหมือนกับพวกตอนเวลาซ่อมรถนะครับพวกเวลารถบุบแล้วเขาก็เอาอุปกรณ์บางอย่างที่มันเหมือนหัวมันจะทู่ๆหน่อยครับดันดันดันงัดงัดนะพวกนั้นนะครับ คือถ้าเราเอาของที่มันเป็นแหลมๆคมๆไปเนี่ยขูดเป็นรอยเรียบร้อยนะครับอันนี้ผมก็ดันละมันก็เลยดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับตอนแรกตูดมันบุบไปเลยนะครับ ดีที่มันบางด้วยครับมันก็ไม่ได้หนาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยเวลาเราล้างเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าความชื้นมันเยอะแล้วไม่ได้แห้งดีเนี่ยไม่มั่นใจว่าจะเป็นสนิมหรือไม่นะครับผมนะครับแล้วก็ราคามันก็พอได้ครับที่ซื้อมานะครับ ถึงเมื่อเทียบกับราคานะได้อยู่ครับผม